ใจ เศร้ามันละหาวระบม ต้องมาขึ้นคมเศร้าตรมกลางความได้คุณแม่เจออีหยังแน่เนาะพี่น้องเนาะอืม การทำงานก็ เป็นแรงบันดาลใจให้เรา มีการเห็นบ่พี่น้อง อาชีพของแต่ละคนบ่คือกันนะพี่น้องเนาะเอออาชีพคนเรา ทำงานที่เรามีความสุขมีความสุขกับงาน <laughs> เป็นคนพายบ่มีความหมายเคียงไก่เจ้าบ่าวเป็นคน ใจ เศร้ามันละหาวระบม ต้องมาขึ้นคมเศร้าตรมกลางความ โอ้ยเพลงนี้ก็ตั้งแต่ตอนบ่ทันได้ เฒ่าถ้าได้แก่พุ่นล่ะพี่น้องตอนนี้เฒ่าแล้วแก่แล้วก็ร้องไปได้คุณแม่เจออีหยังแน่เนาะพี่น้องเนาะอืม การทำงานก็ เป็นแรงบันดาลใจให้เรา มีการจาน งานแต่ง เขาแซงแย่งเอาไปก่อน หัวใจอาวรณ์ มาส่งเราต้องมีความสุขกับงานที่เราทำพี่น้อง แล้วเราก็ จะแล้วเราจะมีความสุขพี่น้อง อยู่ที่ไหนก็ทำงานพี่น้องจ๋า คนพายบ่มีความหมายเคียงไก่เจ้าบ่าวเพื่อนเจ้าสาวก็ยังเป็นบ่ได้คือคนพายหักคน ไม่มีล้างจาน ในเมื่อ เจ้าสาวเป็นคนบ้านไกล เห็นบ่พี่น้อง อาชีพของแต่ละคนบ่คือกันนะพี่น้องเนาะเอออาชีพคนเรา ทำงานที่เรามีความสุขมีความสุขกับงานวันนะคะ สวัสดีกะเจ้า <laughs> ไม่เหมือนกันนะพี่น้องเนาะอืม ก็แล้วแต่ความสามารถของแต่ละคนสิได้เจอกับงานอีหยังแน่ อย่างคุณยายจันก็มีความสามารถพี่น้อง มาค่ะ เริ่มต้นวันใหม่ด้วยการทำงาน หลังจากหลานไปโรงเรียนแล้วพี่น้อง ก็มาทำตามหน้าที่นะพี่น้องเขาพากันเข้าพาควัน เพื่อนฝูงเฮฮาดังลั่นเราล้างจาน อยู่เดียวได้ วันนะคะ สวัสดีกะเจ้า วันนะคะ สวัสดีกะเจ้า พึ่งพาอาศัยจำใจต้องไปช่วยงาน พอถึงเวลา พายบ่มีความหมายเคียงไก่เจ้าบ่าวเพื่อนเจ้าสาวก็ยังเป็นบ่ได้คือคนพายหักคน ไม่มีได้คุณแม่เจออีหยังแน่เนาะพี่น้องเนาะอืม การทำงานก็ เป็นแรงบันดาลใจให้เรา มีการสวัสดีค่ะทุกๆคน เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทุกๆคนนะคะ เราจะเดินไปด้วยกันจ้ะเราจะสู้ไปด้วยกัน เราจะเติมพลังให้กันทุกๆเราต้องมีความสุขกับงานที่เราทำพี่น้อง แล้วเราก็ จะ พึ่งพาอาศัยจำใจต้องไปช่วยงาน พอถึงเวลา มาค่ะ เริ่มต้นวันใหม่ด้วยการทำงาน หลังจากหลานไปโรงเรียนแล้วพี่น้อง ก็มาทำตามหน้าที่นะพี่น้องได้คุณแม่เจออีหยังแน่นะพี่น้องอืม การทำงานก็ เป็นแรงบันดาลใจให้เรา มีการ พึ่งพาอาศัยจำใจต้องไปช่วยงาน พอถึงเวลา แล้วเราจะมีความสุขพี่น้อง อยู่ที่ไหนก็ทำงานพี่น้องจ๋าได้คุณแม่เจออีหยังแน่นะพี่น้องอืม การทำงานก็ เป็นแรงบันดาลใจให้เรา มีการพายบ่มีความหมายเคียงไก่เจ้าบ่าวเพื่อนเจ้าสาวก็ยังเป็นบ่ได้คือคนพายหักคน ไม่มีสวัสดีค่ะทุกๆคน เป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทุกๆคนนะคะ เราจะเดินไปด้วยกันจ้ะเราจะสู้ไปด้วยกัน เราจะเติมพลังให้กันทุกๆวันนะคะ สวัสดีค่ะเจ้า <laughs> มีพลังบวก ในการทำงาน งานทุกอย่าง มีความลำบาก มีความยากง่ายเพื่อความบันเทิง ความสนุก ความม่วนซื่นนะพี่น้องเนาะ สำนีกันเด้อจ้าล้างจานให้มันแล้วก่อน ใครสนเขาไม่เห็นคนที่อยู่ในครัว ใครสนเขาไม่เห็นคนที่อยู่ในครัว แล้วเราจะมีความสุขพี่น้อง อยู่ที่ไหนก็ทำงานพี่น้องจ๋า พึ่งพาอาศัยจำใจต้องไปช่วยงาน พอถึงเวลา แล้วเราจะมีความสุขพี่น้อง อยู่ที่ไหนก็ทำงานพี่น้องจ๋า ใครสนเขาไม่เห็นคนที่อยู่ในครัว หน้าที่ของคุณแม่ หน้าที่ของคุณยาย <laughs> เนาะเนาะแต่ละมือ จะมีพลังบวก ในการทำงาน งานทุกอย่าง มีความลำบาก มีความยากง่ายคุณแม่เจออีหยังแน่นะพี่น้องเนาะอืม การทำงานก็ เป็นแรงบันดาลใจให้เรา มีการล้างจาน ในเมื่อ เจ้าสาวเป็นคนบ้านไกล หน้าที่ของคุณแม่ หน้าที่ของคุณยาย <laughs> เนาะพี่น้องแต่ละมือ คุณยาย ใจ เศร้ามันละหาวระบม ต้องมาขึ้นคมเศร้าตรมกลางความจะโชคดี ได้มีพิธีวิวาห์มีพลังบวก ในการทำงาน งานทุกอย่าง มีความลำบาก มีความยากง่ายเฝ้าคอยจะเต้น หัวใจของลำเค็ญ ใครจะมองเห็นความใน เพื่อความบันเทิงความสนุกความม่วนซื่นนะพี่น้องเนาะ สำนีกันนะจ้าล้างจานให้มาแล้วก่อน เห็นบ่พี่น้อง อาชีพของแต่ละคนบ่คือกันนะพี่น้องเนาะเอออาชีพคนเรา ทำงานที่เรามีความสุขมีความสุขกับงานไม่ว่าจะจนหรือรวย ไม่ว่าจะสวยจะขี้เหร่ทำงานทั้งนั้น แต่ว่าแต่ละงานก็ไม่เหมือนกันเท่านั้นแหละพี่น้องไม่ว่าจะจนหรือรวย ไม่ว่าจะสวยจะขี้เหร่ทำงานทั้งนั้น แต่ว่าแต่ละงานก็ไม่เหมือนกันเท่านั้นแหละพี่น้องเฝ้าคอยจะเต้น หัวใจของลำเค็ญ ใครจะมองเห็นความใน แรงจาน ในเมื่อ เจ้าสาวเป็นคนบ้านไกล มาค่ะ เริ่มต้นวันใหม่ด้วยการทำงาน หลังจากหลานไปโรงเรียนแล้วพี่น้อง ก็มาทำตามหน้าที่นะพี่น้องจะโชคดี ได้มีพิธีวิวาห์ไม่เหมือนกันนะพี่น้องเนาะอืม ก็แล้วแต่ความสามารถของแต่ละคนสิได้เจอกับงานอีหยังแน่ อย่างคุณยายแก่นก็มีความสามารถพี่น้อง โอ้ยเพลงนี้ก็ตั้งแต่ตอนบ่ทันได้ เฒ่าเท่านั้นแก่พุ่นละพี่น้องตอนนี้เฒ่าแล้วแก่แล้วก็ร้องไปการต่อสู้นะพี่น้องอืมถ้าบ่มีงานทำก็บ่มี แรงบันดาลใจในการต่อสู้นะพี่น้องเพราะฉะนั้นแล้วเราต้องรักงานที่เราทำ โอ้ยเพลงนี้ก็ตั้งแต่ตอนบ่ทันได้ เฒ่าเท่านั้นแก่พุ่นละพี่น้องตอนนี้เฒ่าแล้วแก่แล้วก็ร้องไป โอ้ยเพลงนี้ก็ตั้งแต่ตอนบ่ทันได้ เฒ่าเท่านั้นแก่พุ่นละพี่น้องตอนนี้เฒ่าแล้วแก่แล้วก็ร้องไปล้างจาน ในเมื่อ เจ้าสาวเป็นคนบ้านไกล มีพลังบวก ในการทำงาน งานทุกอย่าง มีความลำบาก มีความยากง่ายพายบ่มีความหมายเคียงไก่เจ้าบ่าวเพื่อนเจ้าสาวก็ยังเป็นบ่ได้คือคนพายหักคน ไม่มีล้างจาน ในเมื่อ เจ้าสาวเป็นคนบ้านไกล